สวัสดีจ้า พบกันเช่นเคยเวลาทำกับข้าวนะคะ วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้จะมาผัด ผัดแจ่วบองค่ะน้ำพริกแจ่วบองกับหมูสับนะจ๊ะ อันนี้คือแจ่วบองนะคะซื้อสำเร็จรูปมาจะเป็นกระปุกนะคะ ซื้อมาก็สองกระปุกนะ อันนี้คือแจ่วบองนะคะ เราจะมาผัดใส่เพิ่มหมูสับมะขามเปียกแล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะจ๊ะ อันนี้ผัด สูตรนี้อร่อยมากไงลองไปทำกินดูนะ รับรองจะติดใจนะคะ แล้วก็มีแจ่วบอง เรามีแจ่วบองนะคะ เตรียมไว้สองกระปุกนะแจ่วบองสำเร็จรูปจ้า แล้วก็เราจะมีใบมะกรูดซอย แล้วก็มีหมูสับจ้า เดี๋ยวเราจะมาผัดจ้า ทีนี้ก็จะมีมะขามเปียกนะคะ นี่มะขามเปียกเตรียมไว้จ้ะ เรามาผัดกันเลยจ้าพี่น้อง เปิดไฟ <coughs> ใส่น้ำมันเข้าไปนะคะ เปิดไฟแล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปจ้ะ ใส่น้ำมันประมาณนี้นะคะ ทีนี้ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะคะใส่ ใส่เพราะว่ามันจะกระเด็นจ้ะ ทีนี้เราก็ใส่แจ่วบองเข้าไปจ้า ใส่แจ่วบองเข้าไปเลยนะคะ ใส่แจ่วบองเข้าไปจ้า แล้วแต่จะชอบแจ่วแจ่วบองมากแจ่วบองน้อยก็แล้วแต่นะคะ ถ้าใครจะใส่ใส่มากก็ต้องดูปริมาณของหมูสับด้วย เพราะว่าหมูสับเท่าไหร่ก็ใส่กะเอา ก็จะกะเอาประมาณนี้นะคะ เพราะว่านี่ก็หมูสับก็ถ้วยหนึ่ง อันนี้ก็ สองกระปุกก็โอเคพอดีจ้ะ ทีนี้เราจะมาผัดก่อนนะคะ ผัดก่อนนะคะ ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ เพราะว่าแจ่วบองเนี่ยมันสุกแล้วมันจะกระเด็นจ้ะพี่น้อง <coughs> ผัดแจ่วบองก่อนนะคะ ผัดแจ่วบองให้มันหอมก่อนนะคะ 咁你整誒泰國嗰啲辣椒醬俾大家睇㗎嚇。นะเริ่มหอมแล้วนะคะ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราเพิ่มเราผัดเพิ่มเพิ่มให้มันมีความหอมจ้ะ เบาไฟลงนิดนึง เราจะใส่น้ำมันนิดหน่อยจ้ะน้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแอบน้ำมันน้ำมันกับหมูเนี่ยมันจะออกมาจ้ะ ทีนี้เราก็ใส่หมูสับเข้าไปเลยจ้ะใส่หมูสับเข้าไปเลยนะคะ ใส่หมูสับเข้าไปผัดจ้า ถ้าใครยังไม่เคยลองทำกินสูตรนี้ก็ลองดูนะคะรับรองจะติดใจจ้า กินแล้วอร่อยมากเลยค่ะกินข้าวได้เยอะนะคะข้าวหมดหม้อก็รับรองนะคะข้าวหมดหม้อนะคะ เปิดไฟแรงขึ้นอีกนิดนึงเพื่อทำการผัดหมูจ้า ก็ได้เยอะอยู่นะได้กระปุกหนึ่งละ ผัดแล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไป เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไปมันก็ได้เยอะจ้ะพี่น้อง เนี่ยสูตรนี้สามารถทำขายได้นะคะเนี่ยเพราะว่าไม่ค่อยมีใครทำนะคะ ผัดให้หมูมันสุกก่อนนะคะ อ่ากลิ่นหอมมากเลยจ้า เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะกลิ่นหอมมากเลยจ้า หมูของเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะทีนี้ก็ ใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไปได้เลยจ้า เคี่ยวต่อไปจ้ะเราต้องใช้เวลาในการเคี่ยวนะคะทีนี้เราก็ ใส่ใบมะกรูดเข้าไปจ้าใส่ใบมะกรูดซอยเข้าไปนะคะเพิ่มความหอมจ้า ต้องใส่นะคะ ไม่ใส่ไม่ใส่มันก็จะไม่อร่อยนะคะมันเพิ่มความหอมแล้วมันจะได้อร่อยหอมจ้า ทีนี้เราก็มาชิมดูก่อนว่ามันเค็มหรือยังเพราะว่าแจ่วบอง บางยี่ห้อก็เค็มบางยี่ห้อก็ต้องเปิดต้องเพิ่มรสชาตินะคะ ทีนี้เรามาชิมได้จ้ะเพราะว่าเราต้องใส่น้ำปลา อืมเปรี้ยวแล้วแต่ไม่เค็มจ้ะพอใส่น้ำปลานะคะ หลังจากใส่น้ำปลาไปแล้วทีนี้เราจะมาใส่น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยจ้า ถ้าใครไม่กินหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าเพิ่มรสชาตินิดหน่อยก็จะใส่น้ำตาลปี๊บไปประมาณนี้นิดเดียวจ้า จ้าเดี๋ยวเคี่ยวต่อไปก่อนนะคะยังไม่รีบร้อนนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะต้องเคี่ยวต่อไปก่อนจ้า เคี่ยวจนกว่ามันจะอ่ามันจะเข้ากันดีจ้ะเคี่ยวให้มันออกน้ำออกให้มันลดน้ำให้ลดน้อยลงหน่อยค่ะ เคี่ยวต่อไปนะคะ เคี่ยวต่อไปให้น้ำมันออกเหนียวเหนียวหน่อยจ้าให้ลดลดปริมาณน้ำลงหน่อยจ้า ให้มันออกแห้งๆสักหน่อยหนึ่งจ้าเดี๋ยวเรามาชิมจ้ะพี่น้อง ชิมดูซิว่าเราใส่น้ำตาลไปแล้วรสชาติเป็นยังไง อืมอร่อย อร่อยค่ะขอเพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึง น้ำปลาประมาณนี้ก็โอเคแล้วจ้ะ เคี่ยวต่อไปก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวอ่ามันหมูมันก็จะออกมาจ้ะทีนี้มันก็จะหอมนะจ๊ะ เคี่ยวต่อไปก่อนจ้า เก็บมะขามเปียกก่อนนะคะเก็บมะขามเปียกเอาไว้ใช้จ้ะใช้ไม่หมดนะคะมะขามเปียก เก็บไว้จ้ะ เคี่ยวต่อไปก่อนนะเคี่ยวต่อไปก่อนให้น้ำมันลดน้อยลงก่อนจ้า สามารถชิมได้นะคะ อืมอร่อย อร่อยค่ะ อร่อยแล้วค่ะ เคี่ยวเราจะเคี่ยวต่อไปจนกว่าน้ำมันจะแห้งลงหน่อยนะคะน้ำน้ำจะแห้งลงหน่อย ก็แล้วแต่ชอบนะคะถ้าใครชอบนี่มีน้ำก็สามารถก็ ใส่ปรุงเครื่องปรุงไปก็สามารถปิดไฟได้เลย แต่ว่าเป็นคนที่ว่าชอบกินน้ำแห้งๆหน่อยนะคะ รอให้มันนัวก่อนค่ะมันเข้ากันให้มันนัวก่อนนะน้ำมันจะลดแห้งลงหน่อยแล้วก็จะโอเครสชาติโอเคจ้ะ จ้ะเดี๋ยวจะเคี่ยวต่อไปประมาณสักสามสี่นาทีก็จะปิดไฟแล้วค่ะค่ะแค่นี้ละค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ